สำนักงานเกษตรอำเภอป่าติ้ว ปฏิบัติงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร Training and Visit System โดยมีองค์ประกอบหลักดังนี้ หนึ่ง การถ่ายทอดความรู้ ผ่านเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เจ้าหน้าที่ระดับต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ ตลอดจนการประชุมประจำเดือน ประจำสัปดาห์ เพื่อวางแผนการดำเนินงาน รับทราบปัญหาอุปสรรค และการหาแนวทางการแก้ไข สอง การเยี่ยมเยียน การลงพื้นที่เยี่ยมเยียนเกษตรกร ทั้งรายกลุ่มและรายบุคคล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนเกษตรกรให้มีการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง จัดให้มีการถ่ายทอดความรู้ และเทคโนโลยีที่เหมาะสม การติดตามงาน และการบูรณาการร่วมกับหน่วยงานทุกภาคส่วน สาม การสนับสนุน โดยการสนับสนุนเกษตรกร ทั้งด้านโครงสร้าง อุปกรณ์ ตลอดจนการสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อเป็นแรงขับเคลื่อน การพัฒนาเกษตรกร ตลอดจนการสนับสนุนข้อมูลทางวิชาการ ให้ตรงกับความต้องการของเกษตรกร สี่ การนิเทศงาน เป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนการดำเนินงาน การติดตามงานในพื้นที่ เพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ ตลอดจนการสนับสนุนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมการเกษตร ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค และข้อเสนอแนะในการวางแผนการปฏิบัติงาน ห้า การจัดการข้อมูล โดยการจัดการข้อมูลเกษตรกร ผ่านระบบทะเบียนเกษตรกร การจัดทำแผนพัฒนารายบุคคล และการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตร ทั้งในระดับตำบล และระดับอำเภอ ผลการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร ที แอนด์ วี System ด้านการส่งเสริมการผลิต ผ่านระบบส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ อำเภอป่าติ้ว มีแปลงใหญ่จำนวน หก แปลง สี่ ชนิดสินค้า ได้แก่ ข้าว มันสำปะหลัง ยางพารา และพริก มีการจัดเวทีวิเคราะห์แปลงใหญ่ และการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามเป้าหมายการพัฒนา ห้า ด้าน การส่งเสริมการทำเกษตรอินทรีย์ในพื้นที่ เพื่อรับรองมาตรฐาน พี จี เอส และ ไอ ซี เอส ชนิดพืชที่รับรองคือ ข้าวหอมมะลิอินทรีย์ และมันสำปะหลังอินทรีย์ มีการจัดอบรมให้ความรู้เกษตรกรตามกระบวนการโรงเรียนเกษตรกร ตลอดจนการสนับสนุนปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรผู้เข้าร่วมโครงการ ด้านการพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือ สพก โดยจัดตั้ง สพก หลักจำนวนหนึ่งแห่ง และ สพก เครือข่ายจำนวน ยี่สิบสอง แห่ง กระจายอยู่ในพื้นที่เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการผลิตในพื้นที่ ด้านการอารักขาพืช มีการจัดตั้งศูนย์จัดการดินปุ๋ยชุมชน ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนในทุกตำบล เพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการบริหารจัดการศัตรูพืช การแจ้งเตือน และการเฝ้าระวังการระบาดศัตรูพืชที่สำคัญ ได้แก่ โรคไหม้ข้าว และโรคใบด่างมันสำปะหลัง ด้านการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกร โดยมุ่งเน้นการพัฒนาอาสาสมัครเกษตรประจำหมู่บ้าน การพัฒนา smart farmer และ Young Smart Farmer ในการจัดทำแผนพัฒนาตนเอง และการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรม มาปรับใช้ในการบริหารจัดการฟาร์มอย่างเป็นระบบ การพัฒนาวิสาหกิจชุมชน งานกลุ่มสามก ได้แก่ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร กลุ่มยุวเกษตรกร และกลุ่มส่งเสริมอาชีพการเกษตร ในการพัฒนาการผลิต การแปรรูป การสร้างธุรกิจ และรายได้ให้แก่คนในชุมชน ผลจากการดำเนินงานตามระบบส่งเสริมการเกษตร เกิดการพัฒนาเจ้าหน้าที่ควบคู่กับการพัฒนาเกษตรกร และกลุ่มองค์กรเกษตรกร ให้มีความเข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี ใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรม มีการสร้างรายได้ที่มั่นคง มีความภาคภูมิใจในการเป็นเกษตรกร